สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะพบกับไหมวาศิณีค่ะวันนี้เรามาแต่งหน้ากันอีกแล้วนะคะ ด้วยเครื่องสำอาง หลายแบรนด์มากเลยนะคะ มีทั้ง Inn นะคะแล้วก็มีทั้งซิตราแล้วก็มีนีเวียนะคะ มีโคโค่เวนัสไดการุ ก็มีมาสคาร่าของ ลามิล่านะคะ เป็นลามิล่าฟรีคอนโทร ตัวนี้เลยค่ะ บอกเลยว่าลองใช้แล้วนะ มันค่อนข้างที่จะ เลอะนะจ๊ะ ไม่ติดมันก็เวลาล้างออกง่ายล้างออกสะดวกมาเลือกถึงวันนี้ค่ะ ซิต้า แครอทนะคะ ดูกระจ่างใสรูขุมขนกระชับชุ่มชื่นผสานพลังวิตซีค่ะ ก็ทากันเลยนะคะ ใช้ทุกวันหน้าใสขึ้นเลย ทาคอ เดี๋ยวรอให้มันแห้ง แห้งแล้วแห้งเราก็นวดเรื่อยๆนะคะ ตัวนี้เนาะทุกคนคงรู้จักกันแล้วนะ นี่ไง ซิต้าแครอทนะ เขาว่าขั้นตอนที่1ใช้บำรุงผิวหน้าเป็นประจำทุกเช้าเย็นนะคะ มี SPF ไหม ไม่มี SPF เนาะ ไม่กันแดดแล้วก็มีกันแดดของด้วย กันแดดของที่ใช้วันนี้ก็คือตัวนี้เลยค่ะ นีเวียนะจ๊ะ เราก็เลยใส่มาใช้ กันแดดนีเวีย กันแดดวิตามิน E and C SPF 50 PA บวกเลยค่ะ ราคานะคะ 29 บาทนะคะ ส่วนอันนี้ราคา 49 ของซิต้า ของจุฬาคือลองใช้แล้ว แต่ว่า เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูวันหลังแล้วกันนะคะ ของจุฬา เราก็ทากันแดดลงไป อันนี้ข้างหน้าและที่ฟ้าที่ปากนะคะ บอกเลยว่าวันนี้ไม่ได้มารีวิวอะไรเราแต่ง เรามาโชว์ การแต่งหน้าด้วยเครื่องสำอางตัวใหม่ของเราเอง ที่สั่งมาจาก Shopee แม่นะ สั่งมาในร้านใน TikTok นะคะ ก็คือ 3 ตัวนี้เลยค่ะ ราคาก็อยู่ที่105 บาท 105 บาทนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมา ลง Inn แล้ว Inn หมอก cover Matter Foundation SPF 50 PA บวกบวกวันนี้ ครบ100ไปเลยนะคะ มีทั้งกันแดด มีทั้ง รองพื้นที่ใส่กันแดดด้วย โอ้โห ยังไงสิ ทาหน้า ทาแล้วขาวเลยอะ เปลี่ยน shading ผิวตัวนี้เลยมากเลย ตกใจโทรศัพท์เมื่อโทรศัพท์กระตุกนี่ บอกเลยว่า ทาอย่างนี้ มันได้ขาวมากนะ ต่อไปเราก็จะรอให้ รองพื้นแห้งสักหน่อยนะคะมาลงด้วย ชีเน่ออยฟรีนะคะ ลงไป ชีเน่ก็ลงซึมซับดีนะ เสียงอาจจะเบาๆไปหน่อยนะ พ่อนอนเสียงก็เลยเบา ทำแสงหน่อยโดนด่า ต่อไปค่ะ เราจะมาเขียนตาเลยค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งคือ เราจะใช้สี นี้นะคะ ทาลงไปที่ตาก่อนนะ แล้วตามด้วยสีชมพู พิงค์เลดี้นะ แล้วตามด้วยสีชมพูกับเพชรเลยค่ะ เขาเรียกว่า Lip Eye of Rose นะคะเป็นสีที่ใช้โทนเดียวกัน อันไหนอยู่ตรงกลางก็ทาอันสุดท้าย นี่ สวยอยู่นะ ทำรักให้ด้วย เสียงอาจจะเบาๆหน่อยนะคะว่าพ่อนอนเนาะ วันนี้ขายของด้วยนะคะ ขายของที่ข้างโรงพยาบาลนะคะ อย่าลืมมาเนาะ ข้างโรงพยาบาลพังงาค่ะ ร้านข้าวแกงกาสีดาปฏิมิน วันนี้อาหารตามสั่งไม่ขายนะคะ ต่อไปเราก็จะ ทาลิปเลยดีไหม ตัดมาคาร่าก่อนแล้วกัน
ทำอะไรอยู่ใช่ไหม
ถ่ายวิดีโอเลย อ๋อเราเป็นเรื่องธรรมดา หลานทักว่า ทำไมทำอะไรแต่งหน้าลงวิดีโอไหม ไปถามว่าทำไมอ๋อรอจริงนี่อะไรอ๋อรอจริงอ๋อ อ๋อรอ มาแล้วอ๋อรอ ต่อไปเราก็ปัดแก้มนะคะ แล้วก็ลูบๆแต่งหน้าออกวิดีโอไหมคะ
ทำอะไรอ่ะใช่ไหม
กระแต่งไหม
ไม่แต่ง
ไม่ไปหรอ เห็นหลานเราไหมสวยไหมสวยเนาะ หลานเรามีฝาแฝดแฝดคนละฝา มีน้องหลานชายคนนึงฮะ
มาไปเล่นบ้านแล้วนะ
ไม่เรียกอยู่บ้านก็ถอย
โอเคลิปวันนี้ลิปของอะไร โบไบนี่นะ ไบโอนี่หรือเปล่าไบโอนี่ เอาเละ แค่นี้เป็นอันเสร็จ ลิปสีสวยมาก ไปกันว่าเราแต่งในสไตล์ สาวมัดผมหางม้าเนาะใช่ เรียกว่า ฟอร์คริสลี่ วัสนี่ออกัสนะส่วนหน้าม้าที่มันยาวนะเราก็มาเก็บไปแล้วนะ แต่เราก็จะ หวีก่อนนะคะ หวีแล้วเราก็จะรวบธรรมดา รวบหางแล้วก็ทรงธรรมดานะคะ มันไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่ตรงนี้แต่ว่า ลองเครื่องสำอางตัวใหม่กันค่ะ ด้วยสไตล์โชโรเอสโบโคโลนะคะ สไตล์สาวผิวอเมเม็กซิกันบราซิล เม็กซิกันบราซิล ก็เป็นอย่างนี้นะคะ เราหามา สวยนะ บอกว่านี่เลอะแล้ว มาสคาร่าไม่กันน้ำนะ แล้วก็ทิชชู่อยู่ข้างในนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ฝากไว้รีวิวด้วยค่ะ กับภาษาญี่ปุ่นนะคะ นั่นคือ อิโรโกตะ อัสเบสเกสโบ อานิซาโอ อินันไซ ขอให้ใจคุณคิดบริสุทธิ์ ผุดผ่องเหมือนกัน บอนไซนั่นเองค่ะ เขาคิดบอนไซแล้ว ตอนนี้เขายังคิดอยู่ไหม เราก็ยังไม่รู้เลย แต่เราว่าบอนไซบ้านเขาเนี่ย คุณภาพดีนะ ใครชอบก็ไปติดตามได้นะคะ คือใสเหมือนน้ำที่ทำต้นไม้เจริญเติบโตนะคะ จิตใจบริสุทธิ์อย่างนั้น สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ